สวัสดีครับ วันนี้มาถึงหน่วยงานที่หลายคนจับตาก็คือศุลกากรเปิดเมื่อไหร่นะคนสมัครเยอะนะครับ แม้ว่า ครั้งนี้จะไม่ได้เปิดตำแหน่งที่เป็นสายงานหลักก็คือนักวิชาการศุลกากร แต่ตำแหน่งอื่นนะครับ ใครที่อยากสมัครเนี่ยต้องบอกว่า เราต้อง เปลี่ยนวิธีคิดนะเขาให้เข้าไปในองค์กรเขาได้ก่อนนะ ส่วนจะขยับขยายจะเปลี่ยนตำแหน่งมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโอกาสมาถึงทุกคนก็ไม่ควรจะรอนะ วันนี้ประกาศของกรมศุลกากรนะครับเขารับ หลายตำแหน่งนะบรรจุเข้ารับราชการ เช่น นักวิทยาศาสตร์ ปฏิบัติการนะครับ นักวิชาการพัสดุปฏิบัติการ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน และตำแหน่งนายช่างเครื่องกลปฏิบัติงานนะครับ ก็สี่ตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเงินเดือนเท่าไหร่วุฒิอะไรอยู่แนบท้ายประกาศนะ ทุกท่านตรวจสอบคุณสมบัติให้ดีนะครับ แล้วก็เขาจะรับสมัครเนี่ย ปัจจุบันก็ออนไลน์กันหมดแล้วนะครับ ก็รับทางเว็บไซต์นะครับ ที่ชื่อว่า job custom dot go dot th เดี๋ยวผมแนบลิงก์ให้ท่านด้านล่างของคลิปนี้นะ ตั้งแต่นะครับ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก ใกล้ถึงนะ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการ สะดวกตอนไหนก็เข้าไปสมัครได้ แต่สมัครแล้วนะครับ ถ้าอยากได้เลขประจำตัว ต้นๆเนี่ยท่านต้องรีบชำระเงินนะ กรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ ทีนี้การชำระเงินเนี่ยก็ ท่านปริ้นออกมานะครับ ในกระดาษ เอ สี่ เนี่ย แล้วก็ไปชำระเงินที่บมจ.ธนาคารกรุงไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก ถึง สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ สองช่องทางดังต่อไปนี้หนึ่งคือที่เคาน์เตอร์บมจ.กรุงไทยก็ทุกสาขานะครับได้หมดเลย ใครที่มีกรุงไทยเน็กนะครับ เป็นแอปพลิเคชัน ก็ใช้ข้อสองเนี่ยสะดวกดีครับ ง่ายดีนะ ทีนี้การรับสมัครจะมีผลสมบูรณ์ต่อเมื่อท่านได้ชำระค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบแล้วเท่านั้น และมีข้อดีคือถ้าเลขลำดับท่านต้นๆเนี่ยเวลาคะแนนสอบเท่ากัน ถึงขนาดต้องดูเลขประจำตัวเนี่ยใครสมัครก่อนก็ได้เปรียบนะครับ คะแนนเท่ากันหมดเนี่ยเราสมัครก่อนเราอยู่ลำดับต้นกว่านะ อ่ะทีนี้นะครับ เงื่อนไขการรับสมัครสอบก็คือท่านต้องเลือกนะเขาให้สมัครได้เพียงแค่ครั้งเดียวและตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับ เลือกให้ดีบางคนก็จบหลายวุฒินะ จบหลายวุฒิก็ต้องเลือกนะครับ จะไปสายไหน เอาให้ดีก่อนสมัครคิดให้เบ็ดเสร็จ ประกาศรายชื่อก็ประกาศที่เว็บไซต์เดียวกันนะครับ ภายในเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก ก็ภายในเดือนสิงหาคมก็วันที่ไม่ได้บอกครับ ก็ เดี๋ยวก็หมั่นเช็คที่เว็บไซต์นะครับ หลักสูตรที่เขาจะสอบ เขาจะสอบความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง ก็คือคนที่สมัครเนี่ยก็ต้องมีภาคกอมาแล้วนะ แล้วก็สอบแต่ภาคขอนะครับ พอผ่านภาคขอก็ไปสอบภาคคอคือภาคสัมภาษณ์นะครับ หลักฐานที่ต้องเตรียมไปวันสัมภาษณ์ท่านก็รอให้สอบภาคขอเสร็จก่อนพอเรามีรายชื่อ ผ่านการสอบได้คะแนนไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบเดี๋ยวภาคคอค่อยเตรียม ภายหลังก็ได้นะ อาทีนี้นะครับอ่านี่คือภาคกของกพนะครับต้อง ต้องได้ภาคกที่ไม่ต่ำกว่าตำแหน่งที่เราใช้วุฒิสมัครเช่นใครที่ มีวุฒิปวสเนี่ยท่านก็ตั้งแต่ภาคกปวสใครมีภาคกปริญญาตรีก็ใช้สมัครได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ค่อยเตรียมทีหลังนะ เกณฑ์การตัดสินก็เบสิกพื้นฐานคือไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบนะ ทุกภาคแหละครับ ขึ้นบัญชีไว้สองปีนะครับ ไม่รับโอน อันทีนี้ผมจะยกตัวอย่างตัวอย่างเช่นใครจะสมัครตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการซึ่งเขารับครั้งแรก ห้าอัตรานะครับ คือขึ้นไว้สองปีเนี่ยถ้าเขารับ ครั้งแรกห้า ห้าอัตราถ้ามันว่างอีกเขาก็จะเรียกเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อใจนะครับว่ารับน้อย เงินเดือนนะครับอยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับเงินเดือนของของศุลกากรถ้าใครดูแนบท้ายประกาศไปเรื่อยๆนะเขาจะมี การคิดช่วงเงินเดือนด้วยนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรอยู่ด้านท้ายนะ ที่สำคัญนะครับผมจะให้ท่านดู ทุกคนที่สมัครสอบนะครับจำไว้เลยนะสำคัญที่สุดคือเรื่องของคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนี่คือถ้าไม่ตรงเนี่ยสมัครถึงสมัครไปแล้วสอบได้ก็ไม่ได้บรรจุนะครับเอาให้ดีนะถ้าตำแหน่งนี้คือได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาดังต่อไปนี้ท่านก็ดูว่าท่านอยู่ในกลุ่มสาขานี้ไหม ถ้าไม่อยู่ท่านก็สมัครมักไม่ได้นะครับเช็คให้ดีนะ มีอยู่ห้าข้อนะครับ แล้วก็ได้ภาคกของกพในระดับปริญญาตรีขึ้นไปนะบางคนก็มีภาคกปโทก็ใช้ได้นะครับ ทีนี้ตอนที่เราสมัครเสร็จแล้วเนี่ยภาคขอเขาสอบอะไรบ้าง คะแนนเต็มเนี่ยสองร้อยคะแนนแต่มีร้อยข้อนะครับ สอบข้อเขียนร้อยข้อก็น่าจะเป็นปรนัยนะเป็น choice นะครับคะแนนเต็มสองร้อยคะแนนท่านก็เตรียมเนื้อหาตามนี้เลยนะครับความรู้เกี่ยวกับศุลกากรนะครับความรู้พื้นฐานเคมีชีวฟิสิกส์นะท่านดู ให้ดีเลยนะครับตำแหน่งใครตำแหน่งมันนะ อย่าให้พลาดใครจะสมัครตำแหน่งอื่นก็ต้องดูไล่ดูของตัวเองไปนะครับ นี่เป็นข่าวสารที่คิดว่าคนที่จะสอบรับราชการ โดยเฉพาะกรมศุลกากรเนี่ยต้องเป็นหน่วยงานระดับต้นๆของประเทศไทยที่มีคนมากมายอยากจะรับราชการอยากจะทำงานในที่นี่เพราะฉะนั้น เมื่อเรามีโอกาสต้องไขว่คว้าไว้นะครับเข้าไปให้ได้ก่อนนะ ส่วนจะเปลี่ยนตำแหน่งในอนาคตให้เป็นสายงานหลักเป็นนวกศุลกากรอย่างเนี้ยก็ค่อยว่ากันทีหลังนะครับขอบคุณหน้าที่ทุกคนกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ สวัสดีครับ